สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแค่ตัวเดียวมัมลาโคนิคเกือบได้เฮเฉียดรางวัลที่สองชวดเงิน สองแสนบาทแม้จะผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมซึ่งมีหลายคนถูกรางวัลรับทรัพย์แบบจุกๆแต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่ในมือเช่นเดียวกับนักร้องอารมณ์ดีมัมลาโคนิคเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ดวงดีแบบสุดๆเพราะเจ้าตัวถูกลอตเตอรี่บ่อยครั้งแถมล่าสุดมัมลาโคนิคเพิ่งจะได้มาตรวจลอตเตอรี่ในมือของงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมปรากฏว่าเฉียดรางวัลที่สองเพียงแค่นิดเดียวซึ่งมัมซื้อลอตเตอรี่หมายเลข เก้าหนึ่งสี่ ห้าหกเจ็ด แต่รางวัลที่สองของงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะได้เงินรางวัล สองแสน บาทออกหมายเลข เก้าเก้าสี่ ห้าหกเจ็ด เรียกว่าผิดไปแค่เลขเดียวจนเจ้าตัวโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่เกือบถูกรางวัลพร้อมข้อความว่าเกือบเพิ่งตรวจทำเอาแฟนคลับคอมเมนต์เสียดายแทนกันใหญ่อาทิโอ๊ยอารมณ์เสียคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใกล้แล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตัวเดียวเองนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกือบได้แล้วแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่างวดหน้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโหเฉียดนิดเดียวเองและเสียดายจังเสียดายจังเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ